รีวิว โฟร์คิง สอง หนังที่ผมคิดว่า ไม่น่าเข้าไปดูที่สุดแล้ว เพราะว่ามันเล่นกับจิตใจผมมาก ผมคิดว่ามันจะเป็นหนังแบบ คล้ายๆภาคแรกอะที่ว่าไม่ได้โหดมากอะแต่ภาคเนี้ยมันโหดมาก แล้วมันเป็นทีมแบบ dark dark เลือดสาด ใครไปดูมีความรู้สึกกดดันแบบผมแหละ ผมเชื่อเลยว่าน่าจะใกล้เคียงกับหนังฝั่งฝรั่งได้เลยล่ะ ถ้าที่เคยดูก็จะเป็นพวกเรื่องซอ จากความรู้สึกนะ มันจะมีบางฉากบางซีนที่มันดูไม่สมเหตุสมผลอะอันนี้ขอเป็นรีวิวบวก spoil แล้วกัน ฉากนั้นก็คือฉากที่ฝั่งบูรณะวิ่งไล่ตามพวกกนกที่โดนตีจนหัวแตก วิ่งไล่ไปในตอกปุ๊บ แล้วเขาก็หยุดบอกเฮ้ยไม่ต้องไล่ ทำไมถึงไม่ไล่ อืม นี่ก็สงสัยเหมือนกัน แล้วก็มาอีกทีฝั่ง กนกนี่ก็แขนขาดไปแล้ว เรามาพูดถึง ความรู้สึกก่อน ก็ตัวละครเนี่ยหลักๆก็จะเป็นฝั่งกนกกับฝั่งบู โดยฝั่งกนกเนี่ยก็จะแบ่งเป็น พี่บ่างเท่ๆเลย พี่แหลมของเรานั่นเอง แล้วก็เคกนก ตัวบ่างกนกเนี่ยก็จะเป็น ฟีลลิ่งแบบฮีโร่อะหัวหน้า แล้วก็นั่นแหละ ตัวก่อเรื่องทำให้ ตีกัน ผมคิดว่าตัวละครบ่างอ่ะน่าจะเป็นคนที่ มีความรักครอบครัว แต่ว่าปากแข็ง ไม่กล้า บอกใคร
ทำเพื่อพวกเรา มึงอะทำเพื่อใคร โรงเรียนมึงเหรอ เพื่อนมึงเหรอ ศักดิ์ศรีมึงวะ
ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ใช่ใช่ นั่นแหละ แล้วเขาก็ทะเลาะกันเว้ย จนกระทั่ง พี่บางของเราโดนจับ แล้วพี่สาวเนี่ยด้วยความที่รักน้องมาก ก็เลย ด่าน้องไป พี่ทำเพื่อ บาง บางทำเพื่อใคร ทำเพื่อเพื่อน เพื่อสถาบันเหรอ ผมคิดว่าจุดนี้หนังน่าจะบอกเราได้ว่า ไอ้ระบบโซตัสอะ มันน่าจะเกิดขึ้นกับ พวกเด็กช่างนะ ก็คือ มีความ แบบรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง เออ ทำความเคารพรุ่นพี่อะไรเงี้ย ให้เกิดความรักสถาบันมากขึ้น อืม เขาว่ากันว่าถ้าเกิดเราอยู่ในระบบโซตัสแล้วเรารู้สึกอินกับมันอะแล้วเวลาโดนลงโทษอะ เราก็จะเป็นคนที่นำพาระบบโซตัสไปให้กับรุ่นน้องด้วย ซึ่งเราก็จะไปทำโทษคนอื่นนั่นเอง อันนี้มันเป็นเรื่องปกติ แล้วก็อีกฝั่งนึงก็เหมือนกัน คือถ้าใครดูตัว trailer พวกคำรับสารภาพอะ จะเห็นได้เลยว่า ทุกคนเนี่ยไม่เคยยอมใครกันอยู่แล้ว ถ้าหนังจะจบภายในห้าที ผมว่าหนังมันน่าจะจบแบบนี้ครับ ไม่เป็นไรต้องฝั่งนี้ อ่า ต้องฝั่งนี้ โอเค ฝั่งนี้นะ รู้สึกว่า ตัวละครญาติเด็กบ้านภาคนี้จะดูเป็นแบบ น่ากลัว เป็นคนมีนาย คนมีของ เด็กส่งยา เจอแบบบ้าบ้าบอๆแต่ก็โหดอยู่
ว่าแต่มึงรู้จักโรเบโตคาร์ลอสปะ
โรเบโตคาร์ลอส เออ ตัวละครนี้เนี่ย เป็นตัวละครที่รู้จักกับเค แล้วก็บาง แต่จะสนิทกับบางมากกว่า เพราะในเรื่องเขาปูมาบอกว่าบางเป็นเพื่อนสนิทกับญาติ เพราะว่าบ้านเขาอยู่ใกล้กัน แต่ชนวนสงครามจริงๆเนี่ยก็มาจากญาตินี่แหละครับ จำฉากที่ผมเล่าว่า ฝั่งกนกวิ่งเข้ามาในตอกได้ปะ นั่นแหละเขาเป็นคนฟันแขนเพื่อนของบางนั่นเอง
ของเยี่ยมมึงเว้ย
กูเปลี่ยนจากเอาคืน เป็นเอาทุกอย่างในชีวิตกูคืนได้ไหมวะ
แต่ซีนนั้นนะผมบอกเลยว่าถ้าใครแบบกลัวน่าจะนั่งแบบกำมือแข็งอะ โคตรน่ากลัวทุกคน แต่สุดท้ายเนี่ยตัวละครทุกตัวเนี่ยมันจะมีเหตุผลของมันเสมอ ด้วยความที่ ตัวญาติเป็นพวกที่ไม่ชอบเด็กช่าง คุณตาของเขาที่ขับรถรถเมล์ นั้น ถูก ชนวนจากเด็กช่างภาคที่แล้วทำให้ไม่สามารถ ขับรถได้อีก ต้องนอนเป็นอัมพาตอยู่นะ และ ญาติเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนปมที่แก้แค้นอ่ะ เคยดูแบทแมนปะเออ มันจะ mood and tone ประมาณนั้นแหละ แต่แบทแมนเป็นคนที่ดีขึ้นใช่ไหม แต่ญาตินี่ก็คือ คือโจ๊กเกอร์อะ โจ๊กเกอร์ที่ฉลาดแกมโกง แล้วก็มันจะนึกถึงซีนที่เป็นเรื่องของ Two Face อ่ะ เออ คิดดูดิ ทำให้คนดีๆคนหนึ่งกลายเป็นคนเลวได้เลย แล้วก็มาถึงฝั่งตัวละครของบุรณะกันบ้าง ผมชอบพี่ ลกสุดแหละ เพราะว่าพี่เขาแบบมาเท่ๆไว้ผมยาวๆเนาะ ทรงแบบจอห์นวิกอะ ตอนเข้าไปในฉาก Modern Dog ที่เป็นคอนเสิร์ตอะ โห ทุกคนแบบแหวกทางออกแล้วพี่แกก็มาแบบ โอบมืออย่างเงี้ย เท่จัดแล้วกล้องแพนไป ตัวละครนี้ก็มีปมเหมือนกันครับ เขาเป็นคนที่รักเพื่อนมากๆ แต่ว่าปัญหาในครอบครัวของเขาเนี่ยก็มีอยู่เหมือนกัน ถึงเขาจะเป็นคนรวยมากๆก็ตาม เพราะว่าตอนที่เขาทำคู่ค้าธุรกิจของพ่อเข้ามาทุกคนก็แบบตกใจว่าทำไม มาสภาพโทรมได้ขนาดนี้ นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ครอบครัวของเขาเนี่ย เหมือนจะปฏิเสธเขาหน่อยๆ แบบไม่ได้รักเขามากนะ ฟีลลิ่งแบบเป็นเด็กมีปัญหาครอบครัวไม่รักอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวละครที่คิดว่าน่าจะได้ผลกระทบจากเรื่องนี้มากที่สุดก็จะเป็นเม้งคนที่โดนตัดแขน ถ้าเห็นภาพนี้นะครับ ก็จะรู้เลยว่าเม้งนั้นกลับตัวกลับใจแล้ว เพราะว่าหลังจากที่เขารอดจากเหตุการณ์โดนฟันแขนน่ะ เขาก็เลยคิดว่าเขาจะเลิกและ เขาคิดด้วยซ้ำว่าถ้าเหตุการณ์นั้นเขาไม่รอดเนี่ย เขาก็จะต้องตายตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว เขาก็เลยเลิกเป็นเด็กช่างและลาออก แล้วก็ตัวละครเอกอันนี้ก็จะเป็นคนที่โผล่มาในภาคแรกก็ได้เข้าบ้านเมตตาไปแล้ว ทำให้เขารู้สึกว่าตอนที่ไปคอนเสิร์ตอ่ะมันเกิดเรื่องราวมากมายแบบตีกัน เขาก็เลยเลิกที่จะไปคอนเสิร์ตข้างหน้าหรือว่าทำกิจกรรมกับเพื่อนและก็เหมือนออกจากแก๊งไปสองฝั่งสองคน แล้วก็ตัวละครเคบุรณะอันนี้ก็จะมีบทบาทน้อยเหมือนกัน เหมือนแค่โผล่มาแวบๆเออมาแบบตบมุกโบ๊ะบะมีสีสัน แล้วก็ตัวของนุ้ยเออนุ้ยนี่จะเป็นคนติดยาแบบฮาๆถ้าเข้าไปดูแล้วจะเห็นฉากฉากหนึ่งคือฉากข้าวมันไก่อะแบบว่า เฮ้ยเพื่อน บางมันอะ จะออกมาจากคุกแล้วนะเว้ย ต้องเอาของไปฝากมันหน่อยแล้ว คือ คือตอนแรกผมคิดว่าพี่แก จะไปเอาไก่ไปฝากเพื่อนเว้ย อะไรรู้ปะ ไปเอาปากกาอันนี้ได้ แต่ว่าตัวของหนุ่ยเนี่ยหยิบไก่หยิบน้ำมากิน ผมชอบฉากที่ เด็กนักเรียนชุดขาวทะเลาะกันอะ ตอนนั่งกิน เค เอฟ ซี เขาบอกว่า เฮ้ย คิดว่าไก่ตัวเนี้ยเป็นตัวผู้ตัวเมียวะ กูจะไปรู้ไหมเนี่ย กูจะกินไก่ เอ้ยแต่มันดูแน่นมากเลยดูแบบกล้ามใหญ่นะเนี่ย ตัวผู้ชายชัวร์ดูแบบเนื้อแน่น เออ ก็เป็น ฉากที่ยังพอมีสีสันความเฮฮาในเรื่อง dark ๆอยู่บ้าง ก็สรุปได้เลยนะครับว่าเรื่องนี้ มีคนตาย แล้วก็ถ้าอยากดูให้สนุกเนี่ย เตรียมใจไว้ก่อน อืม เพราะเรื่องมันเศร้าจริงๆ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ